คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่นักแสดงนะคะซุปตาสาวคนนี้ค่ะ
อืม
สำหรับนะคะคุณเบลล่าราณีนะคะมาอัปเดตสักนิดนึงช่วงนี้เป็นอย่างไร หลังจากที่แบบว่าช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ยพักกองแบบนี้เนี่ยคือทำอะไรบ้าง หรือว่ามีงานอยู่ตลอดและที่สำคัญนะคะพูดถึงละคร Dare to Love ให้รักพิพากษาด้วย แล้ววันนี้เนี่ยก็คือตอนจบด้วยนะคะคุณขา
ว้าวว้าวว้าว
ทั้งหมดเป็นอย่างไรเห็นมีการไปแซวหวานใจคุณเวียด้วยเรื่องไว้หนวดไว้เคราไปฟังจากเบลล่ากันค่ะ
คือเบลจะระวังตัวเองค่อนข้างเยอะเบลไม่ได้อยู่คนเดียวเบลอยู่กับคุณแม่ด้วยแล้วก็
เออ อืม ครับ
อยู่กับครอบครัวใช่ไหมคะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ยังต้องออกมาทำงานอยู่แต่ว่าในทุกงานที่เราไปเราก็จะระวังตัวให้มากที่สุดกลับถึงบ้านปุ๊บก็คือวิ่งไปอาบน้ำสระผมอะไรอย่างงี้ทันทีเลยค่ะพยายามจะดูแลตัวเองแล้วก็
อืม อ๋อ อืม
การที่เราดูแลตัวเองมันก็เหมือนกับเราได้ดูแลคนรอบข้างด้วย
อืม
ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่อยู่บ้านก็พยายามรักษาสุขภาพละกันออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ร่างกายแข็งแรงเอาไว้ก่อนแล้วก็ให้จิตใจแข็งแรง
โอ้ ครับ เนาะ โอ้เขินเบา
ค่ะ อันนี้เอาจริงๆก็คือก็ต้องแล้วแต่ละค่ะแต่ว่าล่าสุดโกนไปแล้วเพราะว่ามันทิ่มหน้ากาก
ๆอ๋อเอาทะลุมาเลยเหรอ <laughs> ของคุณเวียเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนพี่เขาก็บอกว่าพวกผู้ชายเขาก็จะชอบสไตล์แบบนั้นกันแบบโอ๊ยหนวดเขามีความดกดำอะไรอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ว่าไปค่ะ
ครับผม
แต่ว่าที่จริงก็แบบก็ลุคไหนก็ได้ตามลุงสบายใจค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ ช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยเหลือได้ละค่ะคือเห็นใครโพสต์อะไรก็จะพยายามหาช่องทางที่ จะเข้าไปช่วยเหลือเท่าที่กำลังเราจะไหวค่ะหรือไม่
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับด่านหน้าอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ยังค่ะใช่ยังเบรกอยู่ค่ะ
อ๋อ คุณเบลล่า ยังใช่ไหม อืมครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็
ก็ ถ้าใครรอผลงานก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งค่ะรอให้ทุกอย่างสถานการณ์ดีขึ้นก่อน
อ่า
feedback ดีมากค่ะโดยเฉพาะทางออนไลน์นะคะมีโอ้โหมีคนติดตามกันเยอะมากแล้ว
อืม <laughs>
ก็ชอบกันแล้วก็ไม่อยากให้จบอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าอยากให้มีภาค2อะไรอย่างงี้ก็มีก็
อืม ครับผม อ๋อ
ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันมาแล้วก็พรุ่งนี้ตอนจบแล้วยังไงก็อย่าพลาดนะคะใครที่กำลังรอฉากหวานๆก็
โอ้
โมเมนต์ต่างๆก็พรุ่งนี้ได้กลับมาดูกันแล้วค่ะสำหรับตัวเบลเนี่ยคือในเรื่องเบลรับบทเป็นทนาย
นี่ อืม
ค่ะฉะนั้นก็คือ มันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่มากกว่าที่แบบว่าเขาจะไปเคลียร์ณจุดนั้นส่วนเราก็คือได้ฟังเราก็คือน้อมรับแล้วก็มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งความรู้ของเราว่า
อ๋อ อืมอืม
ค่ะด้วยความที่ละครอาจจะถูกพูดถึงด้วยแล้วก็มีอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพด้วยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นคือไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวกระทบกับอาชีพไหนเลยค่ะ
ครับ อื ม
นะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเห็นลุคของพี่เวียร์ช่วงกักตัวช่วงโควิดไง
เป็นไงนะ
ก็จะแบบไว้เคราเป็นหนุ่มเซอร์นะคะเบลล่าก็บอกว่าก็ขำๆนั่นแหละเวียบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็โกนหนวดโกนเคราไปแล้วเพราะว่าน้ำมันทะลุแมส
อื ม
<laughs> ทะลุแมสนิดหนึ่ง
เออเออเออมันดู
นะคะ
รุงรัง
รุงรังนิดหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของละครที่ก่อนหน้านี้มันจะมีกระแสดราม่านะคะเรื่องผลกระทบด้วยเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
ภาคของวิชาเกี่ยวกับพวกที่เป็นทนายอะไรอย่างนี้เธอบอกว่าก็
อืม
ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจให้กระทบอะไรเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามนะคะละครก็วันนี้ตอนสุดท้ายแล้ว Dare to Love ให้รักพิพากษาด้วยนะคะส่วนเบลล่าก็จะมีงานเรื่อยๆแหละช่วงนี้และยิ่งคลายล็อกด้วยอาจจะได้กลับมาถ่ายละครเร็วๆนี้ก็ต้องติดตามกันค่ะ
ค่ะ อืม อืม